ประเด็นที่เรากำลังจะพูดกันต่อไปนี้คุณวิรัตคุณลิซ่าท่านผู้ฟังครับถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่กำลังถกเถียงกันอยู่ขณะนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ค่าจ้าง 450 บาทต่อวัน
ถูกครับหลากหลายที่เลยครับ
นะ ผมคำประเด็น อยากจะโยนให้ท่านผู้ฟังได้คิดต่อคือว่าเราควรจะขึ้นไม่ขึ้น และจะขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอย่างไร นะครับแล้วจะหาทางออกอย่างไรนะนี่คือเป็นหนึ่งประเด็นที่กำลังถกเถียงกันขณะนี้ประเด็นค่าจ้างนี่นะครับ พรรคการเมือง ที่ผ่านมาก็จะเอาไปหาเสียงกัน หลายรอบเลยถ้าผมจำได้รอบที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วไม่ใช่ว่า14พฤษภานะครับรอบที่แล้วก็มีการบอกว่าจะขึ้นค่าจ้างแต่ก็ทำไม่ได้ รอบนี้เนี่ยพรรคที่เสนอที่ผมฟังและชัดๆก็จะเป็นพรรคก้าวไกลขึ้น450บาทต่อวัน พรรคเพื่อไทยขึ้น600บาทต่อวันแต่เอา450มาพูดก่อน
ค่ะ
เพราะว่าพรรคก้าวไกล เขาได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลวงเล็บคาดว่า น่าจะเป็นแกนนำนะต้องวงเล็บนะฮะพอดูยังคลุกคลักคลุกคลักอยู่นะฮะ450บาทต่อวันคำถามที่สำคัญคือควรขึ้นหรือไม่ขึ้นขึ้นแล้วกระทบอย่างไรทางออกอย่างไรวันนี้มาฟังนายหัวอัดครับมากันเลยนะฮะ การขึ้นค่าจ้างหรือไม่ขึ้นค่าจ้าง ผมถามท่านคุณวิรัตคุณลิซ่าท่านผู้ฟังว่าในใจท่านคิดยังไงตอบเข้ามาใน Facebook Live ของ Good Morning ASEAN หน่อยนะแต่ผมอยากจะแชร์กับท่านอย่างนี้ว่า450 บาทต่อวันการจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ ให้ดู3ปัจจัย นโยบายนี้เป็นนโยบายที่หาเสียงง่ายครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เงินรัฐบาลครับใช้เงินภาคเอกชนนู่นนะภาระค่าใช้จ่ายมันเป็นภาคเอกชนขึ้นอยู่พิจารณา3เรื่องครับ1อัตราที่ผ่านมาอัตราการเพิ่มค่าจ้างเนี่ยเป็นเท่าไหร่2อัตราการเพิ่มของราคาสินค้ามันเป็นเท่าไหร่ และ3อัตราการเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงานเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เอา3เรื่องนี้ มาพิจารณาร่วมกัน ในช่วง12ปีที่ผ่านมาถ้าเราไล่เรียงค่าจ้างในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราขึ้นมาแล้ว5ครั้ง ถ้าเราขึ้นเป็นครั้งที่450บาทเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่6พบว่าอัตราการเพิ่มของค่าจ้างกับราคาสินค้า อัตราการเพิ่มค่าจ้างมากกว่าอัตราการเพิ่มของราคาสินค้า แต่ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาค่าจ้างเพิ่มขึ้นสูงใกล้เคียงกับ ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นสูงใกล้เคียงกับการเพิ่มของค่าจ้าง นะโดยเฉพาะยิ่งปีที่แล้วที่ราคาสินค้ามันเพิ่มสูงขึ้น นะ และที่สำคัญประเด็นที่3ก็คือว่า ในช่วงปี 2559 ถึง 2563 ประสิทธิภาพแรงงานไทย เพิ่มสูงกว่าค่าจ้าง เพราะนั้น3ปัจจัยเนี่ยผมให้ท่านฟังคิดว่าเราควรจะเพิ่มไม่เพิ่มเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า อย่างไรนะฮะ ในนี้ในการเพิ่มค่าจ้างเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบซึ่งมีความกังวลหลายเรื่องว่าเอ๊ะเพิ่มค่าจ้างมันจะทำให้ย้ายฐานการผลิตเดี๋ยวมาคุยกันนะครับแต่ผมว่าเวลา เราน้อยมากอะนะผมคุยได้ไม่เยอะนะครับนะผม เอาเป็นประเด็นประเด็นแล้วกันถ้าเราเทียบค่าจ้างในอาเซียนขณะนี้เนี่ยประเทศในอาเซียนเนี่ยที่มีค่าจ้างสูงก็จะเป็นบรูไนสิงคโปร์อินโดนีเซียนะ แล้วก็เราเนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยจะใกล้เคียงกับมาเลเซียมากเพราะนั้นก็จะอยู่ในอันดับที่4แต่ถ้าเทียบ CLMV เนี่ยแน่นอนที่สุดการขึ้นค่าจ้างของไทยมันสูงกว่า CLMV ลาวพม่ากัมพูชาอยู่แล้วถ้าขึ้นไปอีก450ก็ยิ่งห่างออกไปเพราะนั้นก็เป็นความกังวลของ นักลงทุนของนักธุรกิจไทยว่า โอกาสที่จะย้ายฐานการผลิตมันมีสูงแต่ว่าการย้ายฐานการผลิตเนี่ยไม่ปัจจัยของแรงงานเนี่ยปัจจัยค่าจ้างมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดชี้ขาดกัน 100% มันเป็นหนึ่งปัจจัยเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะบริหารเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ทีนี้มาดูต้นทุนนะ ต้นทุนใครอยากจะรู้ว่ากระทบต้นทุนของภาคการผลิตไทยเท่าไหร่ ภาคการผลิตไทยก็จะมีเกษตรอุตสาหกรรมบริการนะครับใครอยากรู้ว่าการขึ้นค่าจ้างแต่ละรอบเนี่ยมันทำให้ต้นทุนการผลิตของภาคเกษตรของภาคการผลิตไทยเท่าไหร่ แรงงานค่าจ้างเนี่ยนะครับเป็นต้นทุนในภาคเกษตร 30% นะ เป็นต้นทุนในภาคอุตสาหกรรมค่าจ้างนะเป็นต้นทุนในภาคอุตสาหกรรม 10% กลมๆเป็นต้นทุนในภาคบริการ 27% นะเพราะนั้น ถึงรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในบทความผมที่อยู่ในฐานเศรษฐกิจไปตามกันได้เรามีเวลาไม่เยอะนะฮะ อันนี้ การขึ้นค่าจ้างของผมตกลงขึ้นไม่ขึ้น ผม <coughs> บอกถ้าดูฟังอย่างนี้บอกคุณวิรัตคุณลิซ่าอย่างนี้ขึ้นครับ
อืม
ฟังชัดๆประเทศไทยผมเชียร์ให้ขึ้น
ค่ะ
อาจารย์บ้าไหมเนี่ยเพราะว่าขึ้นแล้วเนี่ยมันทำให้ต้นทุนเพิ่มนะเมื่อกี้ไล่เรียงมาแล้วเกษตรอุตสาหกรรมบริการ และทำให้ ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นประมาณสัก 0.1% คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 1-2 บาทเพราะนั้นขึ้นค่าจ้างรอบนี้410 บาทจะทำให้ราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นประมาณ 1-2 บาท ผมเชียร์ขึ้นแต่ วิธีขึ้นของผม ผมจะแบ่งเป็น3ระดับในการขึ้น
อาจารย์ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเฉลยสาม อันดับในการขึ้นดีกว่าไหมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ได้ครับคุณลิซ่าครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะคะ
ครับต่อนะครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับอาจารย์ครับผม
ค่ะ
มีคนเขียนเข้ามาใน Facebook ไลฟ์ว่าอะไรนะย้ายฐานเดี๋ยวไม่มีเวลานะครับใครอยากจะทักมาคุยส่วนตัวก็ว่ากันไปนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องต่อรอบที่2หรือเปล่าเรื่องของค่าจ้าง ค่าจ้าง450 บาทเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นมายาคติหมายความว่ายังไงในความหมายของผมหมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันขึ้นเกินแล้วก็ใกล้เคียงอยู่แล้วนะ เมื่อวานที่บรรยายที่อุดรเนี่ยนะครับผู้ประกอบการที่มานั่งฟังเนี่ยก็ผมก็ไล่ถามเลยท่านจ่ายกันเท่าไหร่ก็450บวกครับบางเจ้าก็จ่ายเป็นพันนะเพราะนั้น300เนี่ย300เนี่ยจ่ายใครก็น้องๆที่ ล้างรถนะครับจ่าย300น้องๆที่อยู่ในปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันให้เรานะ300แต่ที่อยู่ในบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย450บวกอยู่แล้ว เพราะนั้นเกือบจะไม่มีผลอะไรเลยใน450นะอันนี้ผมค้างไว้คราวที่แล้วรอบเบรกแล้วเบรกแรกก็คือว่า450 บาทเนี่ยผมแบ่งอย่างนี้ในการขึ้นผมบอกว่าก็ขึ้นนะ เพราะว่าประสิทธิภาพของแรงงานในช่วงปี59ถึง63เนี่ยมันสูงกว่าการเพิ่มของค่าจ้างแล้วนะ ผมมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงแต่คุณจ่ายผมต่ำเนี่ย ผมไม่โอเคนะ มันควรจะจ่ายให้เหมาะสมกับประสิทธิภาพแรงงานของผมแม้ว่าเราจะต่ำแม้ว่าเราจะอยู่ในที่4ในอาเซียนก็ตามในประสิทธิภาพของแรงงานก็ตามนะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเราต่ำกว่าเวียดนามเยอะแม้เราจะสูงแต่เราก็ยังต่ำกว่าเวียดนาม ผมแบ่งเป็น3ระดับอย่างนี้ครับผมก็คือว่า ผมสตาร์ทอยู่ที่354นี่เป็นตัวเลขของประเทศไทย354 บาท ผมเพิ่มอย่างนี้ครับเพิ่มตามประสิทธิภาพของแรงงาน
ค่ะ
ใน3กลุ่มก็คือแรงงานในเกษตรแรงงานในอุตสาหกรรมแรงงานในภาคบริการ ในช่วงที่ผมบอกว่า 2559 ถึง 2163 เนี่ย ประสิทธิภาพแรงงานเราสูงเนี่ยนะครับแต่มันสูงไม่เท่ากัน ผมก็จะจับในกลุ่ม3กลุ่มเนี่ยมาจัดแรงกิ้งใหม่ว่า400 บาทเนี่ยนะครับควรจะเป็นภาคเกษตรที่ได้400 บาทเพราะภาคเกษตรมีประสิทธิภาพของแรงงานต่ำสุดใน3กลุ่มนี้ นะ425 บาทควรจะเป็นภาคอุตสาหกรรมที่จะต้องได้นะเพราะนั้นถ้าเราฐาน354 354ก็ขึ้นไป400 425คนที่จะได้450 บาท นะก็ควรจะเป็นบุครายงานในภาคบริการ ICT ก่อสร้างโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารอะไรพวกนี้นะที่ปรึกษาธุรกิจอะไรพวกนี้นะกลุ่มนี้มีประสิทธิภาพแรงงานที่สูงกว่าอีก2กลุ่มก็คืออุตสาหกรรมและบริการ นะนี่คือผมเสนอแนะว่าควรจะเพิ่มเป็น3กลุ่มนี้ แต่ มันมีมิติเรื่องหนึ่งในเศรษฐกิจนี่นะครับมันจะกระทบโน่นนั่นนี่เยอะเต็มไปหมด เราขึ้นค่าจ้าง คนที่รับภาระรับกรรมก็คือผู้ประกอบการ เขาต้องเพิ่มต้นเป็นการเพิ่มต้นทุนให้เขาในขณะที่ค่าปุ๋ยก็แพงค่าไฟก็แพงค่าน้ำก็แพงอ๋อคุณยังไปขึ้นค่าจ้างอีกเหรอฉันจะอยู่ยังไงนะครับผมเสนอแนะเป็นอย่างนี้ครับว่าหนึ่ง รัฐบาลที่เข้ามาถ้าอยากจะขึ้นค่าจ้าง450 บาท คุณจะต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วย อันนี้สำคัญ เพื่อให้เกิดการซื้อจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทย การขึ้นค่าจ้าง450 บาทต่อวัน ภาคเอกชนใส่เงินไปกลมๆประมาณสัก 4,000 ล้านบาทน้อยมาก 4,000 ล้านบาทน้อยมากจากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นนะ หมายความว่าแรงงานได้รับเงินตรงนี้ไปก็จะไปกินไปใช้ไปจับจ่ายใช้สอยรวมแล้ว 4,000 ล้านกระตุ้นเศรษฐกิจได้น้อยมาก 0.1% น้อยมาก 0.1% นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่เข้ามาถ้าขึ้น450ท่านต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ใน MOU ของ8พรรคที่ก็เซ็นกันก่อนหน้านี้ ใช้คำว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจผมคิดว่าคำว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันต้อง take time มันต้องใช้เวลาแต่คำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจผมมันต้องทำทันที นะครับมันต้องทำทันทีสองครับต้องขยายตลาด สินค้าส่งออกไทยในต่างประเทศให้สูงกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ผมมองว่าที่ผ่านมา มูลค่าการส่งออกไทยทำได้ดีแต่ดีไม่มากพอ ทำได้ดีนะครับแต่ดีไม่มากพอ วัดพูดแบบนี้ มีเหตุผลไหมเพราะ มูลค่าการส่งออกไทยในอาเซียนที่ไปแข่งกันในตลาดโลกเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งคือสิงคโปร์ที่ส่งออกไปเยอะ เบอร์สองคือเวียดนาม นะเบอร์สามก็คือมาเลเซีย เบอร์สี่ประเทศไทยเมื่อก่อนประเทศไทยอยู่อันดับสองเพราะการส่งออกในอาเซียนที่ไปตลาดโลก ประเทศไทยโดนเตะลงมาเป็นอยู่อันดับสี่อ่ะ ก็แสดงว่าทำได้ไม่ดีทำได้ดีแต่ยังไม่ดีพอ มันมีจุดบอดอยู่หลายจุดผมพูด ผ่านทางรายการไม่ได้ นะผมพูดผ่านทางรายการไม่ได้มันมีจุดบอดอยู่ถ้าท่านไปปิดจุดอ่อนตรงนี้ท่านเราพวกเราจะมีส่งออกได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่คุณต้องไปขยายตลาดส่งออกให้มากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันการเก็บภาษีเพิ่ม เป็นเรื่องสำคัญ คนอาจจะด่าผมนะปัจจุบันก็ภาระต้นทุนเยอะๆอยู่แล้วค่าใช้จ่ายต้องเก็บภาษีเพิ่มเลยครับทำไมต้องเก็บรายได้เพิ่มครับ หนึ่งการหาภาษีเพิ่มขึ้นสองปรับโครงสร้างด้านภาษีเพราะ ว่าที่รัฐมนตรีคลังว่าที่รัฐมนตรีคลังคุณสุกัญญาตันสกุลก็บอกว่า โอเคเขาพยายามจะเข้าใจผู้ประกอบการแหละเพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มก็คือเพราะนั้นลดภาษีนิติบุคคล ให้กับ SME เสีย 20% เหลือ 10% เพราะนั้นเงินจะหายไปจากภาษีในส่วนที่เป็นนิติบุคคลสักประมาณสัก 300,000 ล้านบาท เพราะนั้นรัฐบาลใหม่ก็ต้องไปหาภาษีมาเพิ่ม 1จากการปรับโครงสร้างภาษี 2ไปหาภาษีเพิ่มจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งคนที่มีฐานะเขาถือครองไว้เยอะ 3ไปปรับเรื่องภาษีของ สินค้าฟุ่มเฟือยอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่จะเข้ามาชดเชยในส่วนที่ทางว่าที่รัฐมนตรีคลังจะ ลดภาษีนิติบุคคลให้ ปรับลดต้นทุนด้านอื่นๆนะค่าไฟ ค่าน้ำมันถ้าเป็นภาคเกษตรกรก็ค่าปุ๋ยนะ กลุ่มสินค้าที่เราต้องพึ่งพิงวัตถุดิบจากต่างประเทศอะ เราต้องมาทำได้ นะจึงจะไปช่วยลดต้นทุนจากค่าจ้างที่มันสูงขึ้น นะวางตำแหน่งของประเทศไทย ใหม่ นะตำแหน่งประเทศไทยด้านการผลิตไม่ชัดนะครับ การที่เราขึ้นค่าจ้างเพิ่มขึ้นหมายความว่าประเทศอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยถูกขยับมันไม่ใช่เป็นที่เน้นแรงงานเป็นหลักแล้ว นะท่านต้องบอกให้ชัดว่าท่านจะเป็นอะไรในอุตสาหกรรมอะไร ของประเทศไทย อุตสาหกรรมที่มีนวัตกรรมอุตสาหกรรมที่มี เทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่มีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้สูงขึ้นเพื่อจะให้นักลงทุนไทยมั่นใจว่าฉันพร้อมที่จะใส่เงินเข้าไปในค่าจ้างนะแต่อุตสาหกรรมไทยมันขยับไปอีกแบบนึง มากกว่าที่เป็นเน้น labor แล้วนะนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาอุตสาหกรรมไทยมันมีนวัตกรรมมันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะมันไม่ใช่เป็นเน้น labor intensive ผมพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงหมายความว่า ขณะนี้เนี่ยสินค้าไทยที่ไปต่างประเทศ เรากำลังสู้กับ สินค้าจากเวียดนามซึ่งสินค้าเวียดนามเนี่ยเขาเน้นแรงงานเป็นหลักกึ่งทุนด้วย เราก็แพ้ สินค้าของมาเลเซียที่ส่งไปขายต่างประเทศเราก็แพ้มาเลเซียถูกไหมเมื่อกี้เราบอกอยู่ที่4ไงซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมตกลงอุตสาหกรรมไทยสินค้าไทยเนี่ยอยู่ตรงไหน ในเวทีโลก จะเป็นเน้นแรงงานเป็นหลักก็แพ้เวียดนามนี่ เน้นอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นหลักก็แพ้มาเลเซียเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเรามันต้องประกาศให้ชัด ว่าจะเป็นอะไรเพื่อสอดรับกับค่าจ้างที่มันสูงขึ้นก็คือจะต้องไปอุตสาหกรรม 4.0 แต่อุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยมันเป็นวาทกรรมที่มันทำไม่สำเร็จนะ มันทำไม่สำเร็จนะมันต้องทำให้มากกว่าที่มันอยู่ปัจจุบัน มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามเขาก็เป็นอุตสาหกรรม 4.0 น่ะแล้วเรา มันแตกต่างกับเขายังไงอ่ะไอ้ตรงเนี้ยต้องวางตำแหน่งประเทศให้มันชัดอ่ะคุณลิซ่า นะประเด็นต่อไปที่อยากจะช่วย
อ่า
SME ก็คือว่าช่องทางในการเข้าถึงทุนของ SME มันยากมากนะการขึ้นค่าจ้างแบบเนี้ย มันต้องมีช่วยเหลือ SME โดยการที่ คุณสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายกว่าที่อยู่ปัจจุบันนะมันต้องมี fast track มันมีช่องพิเศษที่จะทำให้ SME เนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อจะทำให้เขาไปชดเชยในส่วนที่ต้นทุนที่เขาจ่ายจากการเพิ่มค่าจ้างนะ 7:27 น.พอดีเป๊ะ
ค่ะอาจารย์คะดูเหมือนกับว่ามันมีหลายอย่างเหมือนกันที่เราเนี่ย
ยังไม่จบฮะ
ยังไม่จบแต่เรามันมีหลายอย่างที่เราจะต้องปรับหรือว่าต้องมีการช่วยเหลือ
หลายปัจจัย ครับ
นักธุรกิจผู้ที่ทำประกอบการธุรกิจกันถ้าจะขึ้นค่าจ้างแบบนี้จริงๆนะคะอาจารย์คะ
ใช่มันต้องมีมันไม่ใช่จบที่แบบขึ้นค่าจ้าง410 บาทแล้วจบมันต้องมีอย่างอื่นเข้าไปช่วยผู้ประกอบการ นะครับ อีกหลายอย่างเลยเพราะมันเป็นโยงกันหมดนะเป็นวงกลมเลยขึ้นไอ้นี่ก็จะไปกระทบนี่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 นะหมดเลยคราวนี้ผมพูดแบบเร็วมากเพราะใส่เป็นข้อๆนะอยากจะพูดแบบชัดๆช้าๆนะเพื่อคลี่ในแต่ละข้อนะว่าเป็นอย่างไร ศาสตราจารย์ดร.สุชาติธาดาธำรงเวชเนี่ยก็เป็นอาจารย์ผมอะนะท่านอยู่พรรคเพื่อไทยนะก็ท่านเสนอว่าการหารายได้ก็คือทำให้อัตราดอกเบี้ยมันไม่ใช่ดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนมันอ่อนดิมันก็จะทำให้เราส่งของมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่อาจารย์สุชาติเสนอไว้นะก่อนหน้านี้นะก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับผมก็มันมีหลายอย่างอ่ะที่จะต้องดูไปองค์รวมพร้อมๆกันจากการขึ้นค่าจ้าง410
ค่ะ
บาทครับคุณลิซ่าคุณวิรัตท่านผู้ฟังที่เคารพครับพี่น้องชาวใต้ครับผม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องมาดูกันในรายละเอียดนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของ
หลายปัจจัย
Good Morning ASEAN กันแล้วเรา
ครับ
ขยายเวลาหน่อยได้ไหม Good Morning ASEAN เนี่ย
จัดสัก3 ชั่วโมงได้ไหมคะอาจารย์คะ เอาเป็นว่าแต่วันนี้หมดเวลากันก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาคลี่รายละเอียดกันดีกว่านะคะวันนี้เราลาไป
ครับ
พร้อมกันเลยนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วขอบคุณผู้ฟังทั่วประเทศด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ